ตัว IPL Laser ที่เรานิยมใช้เลเซอร์ขนตามร่างกายรวมไปถึงเลเซอร์ลดรอยจากสิวตามคลินิกนั้น ทุกคนรู้ไหมคะว่า IPL Laser ตัวนี้คืออะไร วันนี้เลอริเซ่จะพามารู้จักกับ IPL Laser กันค่ะ IPL คืออะไร IPL คือการใช้คลื่นแสงที่มีความเข้มสูงไปจับกับเม็ดสีเมลานิน เพื่อรักษาปัญหาผิวและกระตุ้นฟื้นฟูบริเวณผิวที่ต้องการ รวมถึงนำมาใช้กำจัดขนบริเวณต่างๆด้วยค่ะ IPL กำจัดขนใช้บริเวณไหนได้บ้าง และช่วยอะไรได้บ้าง สามารถกำจัดขนได้ทุกส่วนในร่างกายเลยค่ะ และยังช่วยลดการเกิดตุ่มหนังไก่ ขนคุด และยังช่วยชะลอการเกิดของเส้นขนใหม่ให้ขึ้นได้ช้าลง เส้นขนที่ขึ้นใหม่จะบางลง ซึ่งเมื่อรักษาอย่างต่อเนื่องจะช่วยลดจำนวนเส้นขนลงอย่างถาวร IPL เจ็บไหม การทำ IPL ถือว่าเป็นหัตถการที่ค่อนข้างมีความเจ็บน้อยเมื่อเทียบกับวิธีอื่น ซึ่งในบางรายอาจไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่ในบางรายอาจรู้สึกอุ่นๆแสบๆ เหมือนโดนหนังยางดีดนั่นเองค่ะ เลเซอร์ IPL กำจัดขนมีกี่แบบ ปัจจุบันกำจัดขนโดยการเลเซอร์ IPL มีให้เลือกถึง 2 รูปแบบดังนี้ 1. แบบเข้ารับบริการที่คลินิก 2. แบบทำเองได้ที่บ้าน เป็นวิธีที่สะดวกสบายรวมถึงเหมาะกับยุคที่เร่งรีบเอามากๆเลยค่ะ สำหรับเครื่อง IPL Laser กำจัดขนที่สามารถทำได้เองที่บ้าน ถูกออกแบบและผลิตออกมาให้มีขนาดกระทัดรัด พกพาได้ มีคุณสมบัติเรียบง่ายที่เหมาะกับการใช้งานได้เอง ข้อดีและข้อเสียของ IPL ข้อดีของการทำ IPL สามารถช่วยรักษาและแก้ปัญหาผิวต่างๆได้อย่างครอบคลุม มีความเข้มข้นแสงน้อยกว่าเลเซอร์ ไม่ทำลายผิวชั้นบน ใช้เวลาในการทำไม่นานประมาณ 30 นาที ไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้น สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ทันที สามารถลดจำนวนเส้นขนได้อย่างถาวรหากทำอย่างต่อเนื่อง ข้อเสียของการทำ IPL ต้องทำการรักษาซ้ำหลายครั้งถึงจะเห็นผลชัดเจน หากทำติดต่อกันมากไปจะทำให้ผิวไวต่อแสงมากขึ้น การทำ IPL คือการยิงคลื่นแสงชนิดหนึ่งเพื่อใช้แก้ปัญหาผิวต่างๆ โรคทางผิวหนังและยังสามารถนำมาช่วยกำจัดขนที่ไม่ต้องการ แต่ทั้งนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการทำ IPL ดังนั้น แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อดูว่าเราเหมาะกับการทำ IPL หรือไม่ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ทางเลอริเซ่รับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญฟรี สามารถสอบถามได้ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ